ผมขอถามท่านว่าการที่เราจะรู้ว่าศัพท์ข้างหน้าเป็นฉัตถีวิภัตติหรือเป็นสัตตมีวิภัตติ ดูจากอะไรบ้าง ขอคำตอบครับ
จากวิภัตติครับ
คือการจะรู้ว่ามันเป็นฉัตถีรู้ว่ามันเป็นสัตตมี ดูจากอะไรบ้างครับ
จากท้ายศัพท์
เนี่ยอย่างคำเนี้ย
ท้ายศัพท์สุดท้าย
ของพระพุทธเจ้า ในพระธรรมเนี่ยครับ
รู้จักธรรมเมครับ ธรรมเมนะพระธรรม
ถ้าลง ถ้าลงด้วยสัสสะเนี้ย
สตะ
ก็เป็นจัตถีครับ แต่ถ้าลงด้วย A ลงด้วย A นี่ก็เป็นสัตตมีครับ ให้พึงสังเกตตรงนี้ก่อน
ครับ
แล้วก็ดูความสัมพันธ์ของศัพท์
ดูที่สุดธาตุ
อืม
ดูที่สุดธาตุ
ตัวสุดท้ายของศัพท์
ดูตัวสุดท้ายของศัพท์
ใช่ใช่
ถ้าดูตัวสุดท้ายของศัพท์แล้วแปลไม่ออกแล้วครับ
ดูภาพรวมของศัพท์
ดูภาพรวมของศัพท์อีก
แต่ว่าประกอบแบบว่าลองประกอบดูมันจะมีความสัมพันธ์กันครับ
รู้ภาษาไทยเลยเนี่ยเห็นภาษาไทยอยู่
ดูประธานด้วย
<laughs> ชัดเจนหลวงพี่แบบนี้
น่าจะ
คือเต็มที่แล้วก็
ดูประ ธาน
วิธีการ
คือผมต้องการให้ตอบว่าดูภาษาไทยครับ
รู้ภาษาไทย ใช่
<laughs>
เอาไว้ให้ผมดูแบบหน้
ในก็มันก็เป็นสตมีฮะ
ครับ
า 91 เอาไว้ให้ผมดู
ในก็เป็นสตมี
อันนี้ครับคือถ้าเกิดว่า
ของก็เป็นฉัตรถี
เราดู คนที่แบบ ไม่ได้รู้เรื่องฉัตถีวิภัตติมาก่อนบางท่านอาจจะข้ามขั้นตอนเรื่องของนามมา ก็ลงสระแปลงสระเป็นสสะและสะมันคืออะไรแปลงเป็นสสะมันคืออะไรก็ยังงงอยู่ครับ หรือดูว่ามันเป็น A เอ้า A มันก็งงอยู่แล้วมันคืออะไรคือ A A บางที ในฉัตถีวิภัตติครับฉัตถีวิภัตติ ในข้อหนึ่งนี้แบบฝึกหัดข้อหนึ่งเนี่ยมันตัวขยายมันมีแค่สองวิภัตติเท่านั้น คือฉัตถีและสัตตมีนะครับ เพราะฉะนั้นตัวฉัตถีและสัตตมีมันฝ่ายเอกวจนะมันก็จะลงท้ายด้วย สัสสะฝ่ายพหุวจนะก็จะลงท้ายด้วยอานัง
อานัง
ส่วนสัตตมีวิภัตตินะครับฝ่ายเอกวจนะก็จะลงท้ายด้วย
ส
สมิง
มิง สมิง
แล้วก็
เอ
มหิ
มหิ
อัมหิ มหิ
และแล้วก็เอ
เอ
แล้วก็
เอ
เอ ยังไม่พอ
แล้วก็เอสุแล้วก็เอสุ
เอสุครับ อันนี้ปุงลิงถ้าเป็นอิทธิลิงนะครับ มันยังต่อไปอีกนะ มันยังไม่พอเพราะฉะนั้นวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือภาษาไทยครับ
ภาษาไทย
พอเรารู้ภาษาไทยเสร็จแล้วเราค่อยมาจับตัวบาลีแล้วมาแยกศัพท์เดิมออกนะฮะมาแยกศัพท์เดิมออกอย่างเช่น โกเถไอ้โกเถก็ยังไม่ใช่ในนี้ยังไม่มีศัพท์ เนี่ยครับอัคคิโน ศัพท์ว่าอัคคิโนแปลว่าของไฟเนี่ยครับเนี่ยเป็นฉัตถีนะครับแต่ว่ามันคนละการัน ซึ่งมันก็คืออิโนแปลงสะ เป็นโน ในกรณีที่ คำศัพท์ตัวนั้นมันเป็น อีเป็นอีการันนะครับอีอีการันแปลงสะเป็นโน มันก็เลยกลายเป็นอีโนอูอูก็แปลงเป็นโนเหมือนกัน นี่คือวิภัตติครับพอเรารู้จักวิภัตติพอเรารู้จักคำแปลเราก็มาดูวิภัตติแล้วตีให้แตกตัววิภัตติเนี่ยแยกให้ออกตีให้แตกครับ พอเราตีให้แตกเนี่ย ไอ้ศัพท์คำนามตัวนี้ที่ผมบอกว่าท่านอย่าเพิ่งจำ เพราะการโคจรมาให้เราแปล มันไม่บ่อยครับ ยิ่งเราจำโอ้โห หน้าต่อหน้าหน้าหนึ่งนี่เป็น 20-30 คำ พอดีแล้วครับเลิกเรียนกันไปก่อน เราก็อาศัยการเขียนใส่ไว้ก่อน แต่ตัวที่ไม่ควรเขียนก็คือไอ้ตัววิภัตตินั่นเองครับ เนี่ยดูวิภัตติแปลหนังสือต้องดูวิภัตติเท่านั้นนะครับ อย่าไปจำเยอะ ดูวิภัตติเท่านั้นแยกวิภัตติให้ออกแล้วจะเห็นศัพท์เดิมพอเห็นศัพท์เดิมเราก็พอแปลได้ ทีนี้ท่านที่แปลได้แล้วก็ต้องขออภัยนะฮะเพราะว่า ผมเน้น บางท่านเข้ามาทีหลังก็เลยเน้นลงไปอีกนะฮะว่า ไปช้าๆก่อนจริงๆแล้วผมตั้งใจว่าอุภยภาคเนี่ยแค่3วัน 3วันให้จบแปลแบบผ่านหูผ่านตาไปเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการแปลนะแต่พอเปิดดูด้านหลังแล้วจะเป็นลม3วันนี้เอาไม่อยู่ครับ เฉพาะตอนที่แบบพอแปลง่ายๆหน่อยผมก็พูดเยอะแล้ว แล้วไอ้ตอนที่มันยากๆจะไม่เยอะกว่านี้หรือ โอ้อะโอเคครับ ก็เรื่องของวิธีการเทียบนะครับแล้วก็วิธีการแปลแค่เบื้องต้นเท่านั้นครับจากนี้ไปผมก็จะไม่ได้อธิบายอะไรเยอะแล้วนะฮะ ต่อไปแปลนะครับก็ให้ท่านนั่นแหละครับเทียบคำแปลดูแล้วก็ แปลให้ผมฟังท่านละ1ข้อข้อละ2รอบถ้าไม่มีใครแปลท่านใดจะอาสาสมัครแปลก็ขอให้แปลต่อเนื่องไปครับทำเวลา วันนี้อาจจะเวลาอาจจะไม่เยอะครับ ก็เลยนัดเร็วหน่อย ก็มาสู่กระบวนการแปลเลยนะครับ30ข้อถือว่าเยอะมากเลยครับ ในการฝึกซ้อมแปล ครับเริ่มต้นแปลนิมนต์ เชิญได้เลยครับท่านใดจะสมัครแปล ท่านละหนึ่งข้อข้อละสองรอบไม่มีท่านใดแปลก็ ท่านใดจะแปลต่อเนื่องไปก็ได้ครับ นิมนต์และเชิญเลยครับ
ข้อหนึ่ง ขออนุญาตครับ สาวโกอันว่าสาวกพุทธัสสะของพระพุทธเจ้า สาวโกอันว่าสาวกพุทธัสสะของพระพุทธเจ้า
ข้อสองต่อเลยครับ
ขอบคุณครับ
ท่านใดจะแปล
อนุญาตค่ะ
ข้อสอง เอาเลยครับ
ข้อ2นะคะปัสสาโทอันว่า ความเลื่อมใสธัมเมในพระธรรมปัสสาโทอันว่าความเลื่อมใสธัมเมในพระธรรมค่ะ
ครับต่อไปเลยครับ
ขออนุญาตค่ะ ข้อ3ค่ะ สังโฆ อันว่าหมู่ สาวกานัง แห่งสาวกทั้งหลาย สังโฆ อันว่าหมู่ สาวกานัง แห่งสาวกทั้งหลาย ขอบคุณค่ะ
ต่อไปเลยครับ
ขออนุญาต
ข้อสี่ขออนุญาตครับเอาเลยครับน้อง
ศิษสา อันว่าศิษย์ทั้งหลาย อาจาริยะ อาจา
อาจจะไม่อยู่ไกลหรือเปล่าครับ
ริยะ อาจาริยะ อ๋อใช่ใช่อยู่ไกลค่ะ
ไม่ได้ยินเลยครับ
ศิษสา อ๋อลืม ติสสา อันว่าศิษย์ทั้งหลาย อาจาริยสะ ของอาจารย์ ศิษสา อันว่าศิษย์ทั้งหลาย อาจาริยสัส สะของอาจารย์
ครับต่อไปเลยครับ
ข้อห้าขออนุญาตนะครับ อาวาโส อันว่าที่อยู่ กาเม ในบ้าน อาวาโส อันว่าที่อยู่กาเม ในบ้าน
ครับข้อ6ครับ
ข้อ6ขออนุญาตครับ ข้อ6ทารกา อันว่าเด็กทั้งหลาย คาเมสุในบ้านทั้งหลาย ทารกา อันว่าเด็กทั้งหลายคาเมสุในบ้านทั้งหลาย
ต่อไปข้อ7ครับ
ข้อ7ขออนุญาตนะคะ ข้อ7คารโวอันว่าความเคารพ อาจริยัมหิในอาจารย์ คารโวอันว่าความเคารพ อาจริยัมหิในอาจารย์ค่ะ
ข้อ8ครับ
ข้อ8ขออนุญาตครับ
ทัสสะของพระสงฆ์ค่ะ วิหาโร อันว่าวิหาร สังฆัสสะ ของพระสงฆ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อีกรอบครับ
เมื่อกี้ไม่ได้ยินนะ
งั้นข้อ9เลยครับ ข้อ9เลยครับ
9ขออนุญาตครับ ปัตโตอันว่าบาท อุปัชฌายัสสะ ของพระอุปัชฌาย์ ปัตโตอันว่าบาท อุปัชฌายัสสะของพระอุปัชฌาย์ครับ
ต่อไปครับข้อ10ครับ
ค่ะขออนุญาตค่ะ กุมาราอันว่ากุมารทั้งหลายขัตติยานังของกษัตริย์ทั้งหลาย กุมาราอันว่ากุมารทั้งหลายขัตติยานัง ของกษัตริย์ทั้งหลายค่ะ
ครับข้อ11ครับ
เอ้ยรู้จักการไอ้เนี่ยใน
โทอันว่ากองอัคคิโนแห่งไฟ ขันโทอันว่ากอง คุณค่ะ
ไม่ได้ยินเลยครับ
อัคคิโนของไฟไปแล้วครับ
ขันโท
ครับ ครับข้อ12 ครับ
ขออนุญาต
ข้อ12 ขออนุญาตครับ
ขออนุญาตค่ะ อัสโม
เชิญ
อันว่าอาสม อิสีนังของฤาษีทั้งหลาย อัสโม อันว่าอาสม อิสีนัง ของฤาษีทั้งหลาย
ครับข้อ13ครับ อันนี้เป็นศัพท์ใหม่นะไม่เคยได้แปลมาก่อน
ข้อ13ขออนุญาตครับ อุตราโสอันว่าความสะดุ้ง อริมหาแต่ศัตรู อุตราโสอันว่าความสะดุ้ง อริมหาแต่ศัตรู
ครับนี่ครับพอมาเจอในลักษณะแบบนี้นะฮะในลักษณะแบบนี้เราแปลของ
ขอบคุณครับ
มาเรื่อยๆนะฮะแต่พอมาเจอสำนวนบาลี สำนวนอันนี้คือสำนวนบาลีครับ สำนวนบาลีความสะดุ้งแต่ศัตรูซึ่งเอาภาษาไทยไปจับไม่ได้เลย ภาษาไทยนั่นสะดุ้งซึ่งศัตรูอย่างเงี้ยมันน่าจะโอเคกว่า แต่มันไม่ได้ครับมันผิดสำนวนเขาไอ้สำนวนแบบนี้สำคัญสำคัญตรงที่พอขึ้นประโยคสูงๆไปถ้าท่านยังสะดุ้งซึ่งศัตรูปั๊บท่านก็จะต้องสะดุ้งอยู่ที่เดิมครับก็คือตกครับ ตกครับเขาเรียกว่ากินภูมินะครับภูมิไม่ถึง นิดเดียวแค่นี้เนี่ยคือ8 9ชั้นประโยค8ประโยค9เนี่ยถ้าเกิดว่าพลาดตรงนี้ปั๊บ ท่านจะต้องซ้ำชั้นเลยนะฮะ ประโยค8ประโยค9ไอ้เรื่องการ ผิดบาลีเนี่ย มันค่อนข้างที่จะน้อยมาก นะฮะแต่ว่าผิดสำนวนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นภูมินะแล้ว พอเป็นอริมหาแบบนี้ปุ๊บ ถ้าเราไม่ได้แปลด้วยความสนุกนะฮะ ถ้าเราไม่ได้แปลด้วยความสนุกเราก็จะฉุกคิดอยู่นิดหนึ่งว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นมหา ทำไมมันเป็นมหาตัวอื่น มันเป็นอานังมันเป็นอิโนมเป็นอีนังมันเป็นสะสะซึ่งมันแปลว่าของและตัวนี้ทำไมมันถึงเป็นมหา ในที่สุดเราก็เจอคำแปลของเขาฝั่งด้านนี้เขาแปลว่าแต่ เมื่อเขาแปลว่าแต่นั่นแสดงว่ามันไม่ใช่ฉัตถีแล้วมันเป็นปัญจมีวิภัตตินะเป็นปัญจมีวิภัตติจึงแปลว่าแต่ครับ โอเคครับต่อไปข้อ14ครับ
ข้อ14ขออนุญาตค่ะ อหิอันว่างู สุสิเรในโพรง รุกสะ ของต้นไม้แห่งต้นไม้ หหิอันว่างู สุสิเรในโพรงรุกสะแห่งต้นไม้ค่ะ
ครับข้อ15ครับ
ข้อ15ขออนุญาตค่ะวีหโย อันว่าข้าวเปลือกทั้งหลาย โกฏถะเถ ในฉางวีหโย อันว่าข้าวเปลือกทั้งหลายโกฏถะเถในฉาง
เขาอ่านว่ากดเขา
ขอบคุณค่ะ
โอเค
อ่านว่ากด
เถและโกเถ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยๆปรับไปทีละนิด ต่อไปข้อ16ก่อนนะครับ ผมยังไม่ได้เอาตัวภาษาบาลีมา มันคืออะไรเนี่ย ใช้คีย์บอร์ดไม่ได้อีกแล้ว อ้าวนะครับต่อไปข้อ16ครับ ท่านใดจะแปลว่างาก็ได้นะครับ คือเขาก็ไม่เรียกว่าฟันช้างหรอกครับเขาก็เรียกว่างา งั้นถ้าเจอในหนังสือทั่วไป เขาก็จะแปลว่างานะครับ
ฟันช้าง
ข้อ16ท่านใดจะแปลครับ แปลซ้ำได้นะครับ
ขออนุญาตนะครับข้อ16ตันตา อันว่า งาทั้งหลาย กริโนของช้าง ตันตา อันว่างาทั้งหลาย กริโน ของช้าง
ครับข้อ17ต่อเลยครับ
ค่ะขออนุญาตค่ะ
ต่อเลยครับ
สมาคโม อันว่าสมาคม มันตีนัง แห่งคนมีความรู้ทั้งหลาย สมาคโม อันว่าสมาคม มันตีนัง แห่งคนมีความรู้ทั้งหลาย ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตค่ะ
ครับต่อไปเลยครับข้อ18ครับ
สิขี อันว่านกยูง ลุกเข บนต้นไม้ สิกขี อันว่านกยูง ลุกเข บนต้นไม้
ครับต่อไปเลยครับ
ข้อ19ขออนุญาตค่ะ ทันโท อันว่าท่อนไม้ หัตเถ ในมือ ทันทิสะสะ ของผู้มีไม้เท้า ทันโท อันว่าท่อน ไม้ หัตเถ ในมือ ทันทิสะสะ ของผู้มีไม้เท้า
อ่านว่า
อ่านไม่ออก
ทันทิสะก็ได้ทันดิสะก็ได้ครับ
ทันทิ สะขอบคุณค่ะ
ต่อไปครับ
ข้อ 20ขออนุญาตครับ
อนุญาตค่ะ เชิญค่ะ
วิสาโส อันว่าความคุ้นเคย เศรษฐีหิ ในเศรษฐี วิสาโสอันว่าความคุ้นเคยเศรษฐีหิในเศรษฐี
ครับต่อไปข้อ21ครับ
ขออนุญาตค่ะ ปะสาโวปะสะโวค่ะ อันว่าสัตว์ของเลี้ยง วะเชในคอก ปะสะโว อันว่าสัตว์ของเลี้ยง สะเววะเชในคอกค่ะ
นี่มันเป็นพหูหรือเปล่าครับปัสสโว
ปะสะโวปะสุสัตว์ของเลี้ยงคารุคารโวถูกต้องครับเป็นพหุวจนะนะครับ
พหู
สัตว์ของเลี้ยงทั้งหลายนะคะ
ครับเอาใหม่ครับ
ปะสโวอันว่าสัตว์ของเลี้ยงทั้งหลายวะเชในข้อสโวอันว่าสัตว์ของเลี้ยงทั้งหลายสโวในข้อค่ะ
ครับต่อไปข้อ22ครับ เกตุแปลว่าธงนะครับ
ขออนุญาตค่ะ เกตุอันว่าธงสิคะเรบนยอด ปัพพัตสะแห่งภูเขา เกตุอันว่าธงสิคะเรบนยอดปัพพัตสะ แห่งภูเขาขอบคุณค่ะ
ข้อ23 ครับ
ขออนุญาตค่ะ ละโทอันว่ารถ เอาเหรอเสตุมหิ
พระโถ
บนสะพาน ละโท อันว่ารถ
ละโถครับโถ
โถ
ละโถอันว่ารถเสตุมหิบนสะพาน ขอบคุณค่ะ
ครับต่อไปข้อ24ครับ
ข้อ 24 ค่ะ
ขออนุญาตค่ะ อ๋อโอเคใช่เลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ อุตตาอันว่าบุตรทั้งหลายครุโนของครู อุตตาอันว่าบุตรทั้งหลายครุโนของครูขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตข้อ25ค่ะ
ข้อ25ครับ
ขออนุญาตค่ะ คารโว
เขียนเบามาก
25 ขออนุญาตครับ25ขออนุญาตครับ
ครับ
คารโว อันว่าครูทั้งหลาย กุมารานิ ของ กุมารานิ
กุมารานังครับกุมารานัง
มารานังครับคารโว
ครับกุมารา
อันว่าครูทั้งหลาย กุมารานัง ของเด็กทั้งหลาย คารโว อันว่าครูทั้งหลาย กุมารานังของเด็กทั้งหลาย
ครับข้อ26ครับ เหลือเวลาอยู่5นาที
6ขออนุญาตครับ โอวาโทอันว่าโอวาท วินยูนังของผู้รู้วิเศษทั้งหลาย โอวาโทอันว่าโอวาทวินยูนังของผู้รู้วิเศษทั้งหลายครับ
ครับข้อ 27
27 สยมภูอันว่าพระผู้เป็นเองโลเกในโลก สยมภูอันว่าพระผู้เป็นเอง โลเก ในโลก
ในโลกนะครับต่อไปข้อ 28ครับ
ในโลกในโลก
ข้อ28ขออนุญาตค่ะ ธัมโม อันว่าธรรม สยุมภูโน ของพระผู้เป็นเองธัมโม อันว่าธรรม สยุมภูโน ของพระผู้เป็นเองค่ะขอบคุณค่ะ
สยัมพุโนสยัมพุโน
เป็นสยัม
สยาม
สยัมพุโน
พุโนนะครับพุโน
พุโน สยัมพุโน
ท่านที่มีหนังสืออยู่ก็แก้ในหนังสือด้วยเมื่อกี้ข้อ25เป็นกุมารานังตรงนี้เป็นสยัมพุโนนะครับสยัมพุโน ยังเล็ดลอดสายตาผมไปได้นะ ต่อไปครับข้อ24ครับ
ข้อ24ถ้าไม่มีใครแปลขออนุญาตครับ
ใช่ข้อ 24 เดี๋ยวข้อ 29นะครับ
29ขออนุญาตครับ
29นะครับ
ปาระคุโน ปาระคุโนอัน ว่าผู้ถึงฝั่ง ทั้งหลาย เวทานัง ของพระของผู้ถึงเวทใช่ไหม
แห่งเวททั้งหลาย
โอ้แห่งเวททั้งหลายอ๋อแห่งเวททั้งหลาย ปาระคุโนอันว่าผู้ถึงฝั่งทั้งหลาย เวทานังแห่งเวททั้งหลายครับ
ครับข้อสุดท้ายครับ ข้อสุดท้ายข้อ30ครับ
อุปสังเสโว อันว่าการเข้าไป คบวินยูหิด้วยผู้รู้วิเศษทั้งหลาย อุปสังเสโว อันว่าการเข้าไปคบ วินยูหิด้วยผู้วิเศษทั้งหลาย ค่ะ
ก็จะมีที่พิมพ์ผิด แล้วก็ท่านที่ซักซ้อมในเรื่องของการแปลนะครับ ซักซ้อมในเรื่องของการแปลเนี่ยในหนังสือหน้าที่90นะฮะ หนังสือหน้าที่90คำแปล อยู่ในหน้าที่91เพราะฉะนั้นเวลาที่เราซ้อมเรื่อง การแปลไปแปลทบทวนเนี่ย เวลาเราแปลทบทวนด้วยตัวเองแค่รอบเดียวก็พอแล้วครับ นะฮะก็คือมันเยอะ แต่ทีนี้ในขณะที่มันเยอะเนี่ย ข้อที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องดูวิภัตติให้ออกตอนนี้เราต้องเจาะทะลุวิภัตติอย่างเช่น ปาระคุโน ทำไม มันจึงเป็นปาระคุโน ไอตัวอื่นยังเป็นธัมโมเป็นโอวาโทเป็นคาราโว แล้วทำไมมันจึงเป็นปาระคุโน เราต้องเจาะกำแพง ความสงสัยตัวนี้ ให้ได้ก่อนคือตั้งข้อสงสัยให้ก่อนว่าทำไมมันจึงต่างจากตัวอื่น นะครับ อย่าเพิ่งไป คือผมกลัวที่สุดเลยครับกลัว ความจำครับกลัวท่านจะใช้ความจำเยอะ พอเราสงสัยปาระคุโนเราก็ไปหาที่มาว่าคำว่าปาระคุโนมันแจกตามอะไรมันเป็นศัพท์อะไร ในที่สุดเราก็รู้ว่าปาระคุโน แจกตามวินยู ซึ่งเป็นอูการันในปุงลิง ปฐมาที่หนึ่งปาระคู ปาระคุโนปาระคูนี่แหละครับถึงแปลว่าผู้ถึงฝั่ง ลักษณะของการศึกษาในสมัยก่อน นะครับในสมัยก่อน เวลาไป ศึกษาในลัทธิสำนักต่างๆเรียนจบแล้วเขาจะใช้คำว่าถึงแล้วซึ่งฝั่ง คำว่าเรียนจบนั่นนะครับแปลว่าถึงแล้วซึ่งฝั่งเนี่ยแห่งเวททั้งหลายเวทะนี่คือความรู้ ถึงฝั่งไม่ใช่เวทเวทมนต์นะฮะ จะมีความแตกต่างกันไม่ใช่เวทเพราะว่ามันเป็นเวทมนต์แต่นี่คือเวทะความรู้เรียนว่าเรียกว่าเรียนจบเรียนจบหลักสูตร เวทานังปาระคุโน ฝั่งแห่งเวททั้งหลายนะครับ ก็ ตอนนี้เอาจบเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับหมดเวลาพอดี